การแข่งขันกีฬาไทยแลนด์โอเพนมาสเกมส์ครั้งที่2ชนิดกีฬาเกตบอลวันนี้ทิงชัยเป็นวันแรกนะคะและด้านหลังก็คือโชมหน้าแชมป์ของเราค่ะเย้ห<ย>ลังจากรอคอยเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเกตบอลในศึกไทยแลนด์โอเพนมาสเกมครั้งที่2มาอย่างยาวนานวันนี้ถือเป็นวันที่ทีมเกตบอลของจังหวัดอุดรธานีมีความสุขที่สุด หลังช่วยกันทำผลงานเอาชนะทีมเทศบาลเมืองปากพูนจังหวัดนครศรีธรรมราชไปวุดหวิด13ต่อ12คะแนนคว้าเหรียญทองในประเภททีมคลาสสิกรุ่นอายุ60ปีขึ้นไปได้สําเร็จสมการรอคอยอยากจะขอบคุณใครบ้างคะกับความสำเร็จครั้งนี้ครับก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางปปทที่จัดให้มีวันนี้เกิดขึ้นเพราะว่าได้สนับสนุนกีฬาผู้สูงอายุได้ออกกนรลางกายได้เยี่ยมเยียนเพื่อนสูงและญาติมิตร ที่ต่างถิ่นก็มารวมกันเป็นโอกาสที่ดีที่นักกีฬาเกตบอลเราถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันมาร่วมกันสร้างสรรค์ธรรมคีแพชนะมันเป็นเรื่องธรรมดาหรอกครับแต่ว่าการกีฬาเพื่อสัมพันธมิตรีเป็นสิ่งดีที่สุดสําหรับนักกีฬาเกตบอลเลยค่ะสุดท้ายว่าอีสานถึงคนอุดรหน่อยนงคะอุดรอ,อุดรวันนี้ ทีมอุรดรที่ส่งตมาบมี้นักกีฬาทั้งหมดหกคนก็ประสบความสำเร็จครับทีมเกียรติบอลผู้สูงอายุห0สิบปีขึ้นไปแต่ว่ามืออื่นขอแรงเชี่ยแรงใจจากทีนรองท่างเจัดอุรดรและทางชมุรมเกียรติบอนจังหวัดอุรดรทรงแรงเชี่ยแรงใจสำหรับทีมดับเบิลครับพรุ่งนี้มืออื่นนี่คือ ที่เริ่มแช่งครับอื่นเป็นทีมมับเบิล์นยิงคู่ใช่คู่ครับดูเต็มที่นะครับสู้ๆนหน่อยสู้วนหน่อยด้านทีมล้อมดาวซึ่งเป็นการรวมตัวกันเฉพาะกิจของหัวหน้าทีมหลายๆจังหวัด ั้งจังหวัดนคปรปฐมสมุทรปราการสิงห์บุรีปราจีนบุรีและนนทบ,บุรีก็ทําผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะทีมเทศบาลเมืองปากพูลจังหวัดนครศรีธรรมราชไปได้11ต่อ9คะแนนคว้าเหรียญทองได้สําเร็จเช่นกันการเป็นทีมอะไรคะของเราเป็นทีมล้อมดาวค่ะรุ่น3 5มห้าถึงห้ากปีจะมาจากนครปฐมจะได้แชมป์อะไรคะวันนี้ได้เหรียญทองโอ้ยดีใจด้วยค่ะแล้วทำไมถึงเป็นทีมรวมดาวแบบนี้ได้คะเพราะว่าเรารวมตัวกันไม่ได้ค่ะ แต่ละจังหวัดเราก็เลยรวมกันมาอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นแบบโอเพ่นมาสเตอร์เกมค่ะคือมันสามารถรวมทีมกันได้เราก็เลยจับมือรวมกันมาแล้วพอมาเราได้เหรียญทองได้เหรียญทองบ้างดีใจค่ะแล้วอยากจะบอกอะไรสําหรับคนที่มาไม่ได้บ้างเอาไว้เดี๋ยวไม่เป็นไรเราเล่นแทนอะไรอ่ก็กลัดหน้ากลัดหน้าเอาอันนี้ไว้โอกาสคนที่ มาไม่ได้นะครับผมก็ไว้โอกาสหน้านะครับเพราะว่ามันติดภาระเราเรยังมีตัวแทนมาเราเรามาแล้วเราได้เหรียญทองแล้วก็โอเคแล้วครับผมดีใจสุดๆสุดบผมสุดๆบกมือไหนคะบบกมือหนอนปาจีนค่ะปาจีนน่ารักผสมจ้า สำหรับการแข่งขันเกตบอลในศึกเทเลนโอเพนมาสเตเกมส์ครั้งที่2ที่สนามตินาสุลานน์วันแรกมีนายวิษณุไลชพิศรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเดินทางมาร่วมชมให้กำลังใจร้อมมอบเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาด้วยโดยรองผู้ว่าการกกทยืนยันว่าศึกเทเลนโอเพนมาสเตเกมส์สามารถช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับประชาชนทุก,เ,ทกเพศทุกวัยได้เป็นอย่างดีพร้อมทั้งกำชับให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตราการป้องกงันโควิด -19 อย่างเคร่รงครัดกีฬาที่ ผมไปดูบางกีฬาทํให้ผมเกิดแรงบันดาลใจว่าผมอายุอย่างร้อยปีผมต้องวิ่งให้ได้พักรีธาร้อยสองปีท่านยังวิ่งได้เกตบอลมันแต่ต้องรักษาสภาพร่างกายนะมาเดินตากแดดอยู่ทั้งวันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ,ะยังเหลืออีกหลายวันสำหรับการแข่งขันอยากจะให้กำลังใจบรนดาลนะักกีฬาที่ท่านบอกอายุเยอะเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคือก่อนอื่นก็ต้อง ต้องขอบคุณนะครับและอยากให้นักกีฬาทุกท่านดูแลตัวเองให้ดีนะครับเพราะตอนนี้มันก็สถานการณ์มันก็ก็ค่อนข้างที่จะจะเป็นไปในทางที่ติดเชื้อมากขึ้นเมื่อสักครู่ก็เราเห็นว่าทางทีมจัดพยายามที่ที่ทํนตามมาตรการเบื้องแรกนะครับผมก็ย้ําทางฝ่ายจัดว่าน่าจะต้องยึดมาตรการเป็นหลักทุกคนคงทราบนะครับอีกสักหน่อยผมคิดว่าเราต้องอยู่กับ โลกนี้ให้ได้และการเล่นกีฬาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ป้องกันจากโลกนี้ได้ผมเชื่อว่าในกีฬาเกตบอลคงคงไม่มีใครเป็นเพราะแากแตดทั้งหมดนะครับไวรักตายก่อน การแข่งขันเกตบอลในศึกเทเลน Open m มา t เ r Games ครั้งที่2ที่สนามตินาสูลานนยังเหลือการแข่งขันอีก2วันโดวยวันที่10มกราคมจะเป็นการแข่งขันประเภททีมดับเบิลรอบคัดเลือกและวันที่11มกราคมจะเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศโดยจะมีการชิงชัยทั้งสิ้น3เหรียญทองพรชนกฉลาดแย้มรายงาน